สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมานำเสนอเทคนิคในการจำภาษาไทยในภาษาอังกฤษ จะมีเทคนิคอะไรบ้าง ไปดูกันเลยค่ะ
การทับศัพท์นะคะ การทับศัพท์ก็คือคำที่ยืมมาจากภาษาอังกฤษที่คนไทยนิยมนำมาใช้ เพื่อที่จะได้เข้าใจง่ายและชัดเจนก็จะมีคำว่า เกม กราฟ การ์ตูน และคลินิกค่ะ
ค่ะและลำดับต่อไปนะคะ เป็นการแปลศัพท์นะคะ เทคนิคการจำง่าย ๆ คือ การแปลคำภาษาไทยให้มีความหมายตรงกับภาษาอังกฤษนะคะ แล้วนำมาใช้สื่อสารในภาษาไทย เช่นคำว่า blackboard คือกระดานดำ school คือโรงเรียน แล้วก็ short story คือเรื่องสั้นนะคะ
คำบัญญัติศัพท์นะคะ เป็นการยืมคำโดยที่เอาความคิดของเรื่องนั้นมาสร้างคำใหม่ และมีเสียงแตกต่างไปจากเดิม เช่น วิทยาศาสตร์ สนามบิน เป็นต้นค่ะ